กราบสวัสดีชาวลาวชาวไทยเลยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KHOUN Channel เจ้า คลิปนี้ก็มีอย่างไรเนาะเราจะมาถอดท่อที่บ่แม่นท่อแต่งแล้วเนาะท่อเฮ็ดจากอ่าหยังมาเฮ็ดจากกองเลดเนาะคือสุดคลิปก่อนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเปลี่ยนกล้องแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ากล้องเก่าเราโทรศัพท์เก่าเนาะมือถือเก่าเราเราเสียเนาะทุกคนเนาะ <coughs> เราต้องใช้กล้อง iPhone เก่านี่แหละเนาะกล้อง iPhone หกเนาะก็บ่ค่อยแจ้งเนาะทุกคนเนาะก็มาเบิ่งคลิปนำกันเนาะอดอดเอาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เราเสียแล้วเนาะ iPhone น่ะ iPhone สิบเอ็ดน่ะเราเคยถ่ายคลิปสุดก่อนเนาะสุดก่อนมุม ศูนย์จุดห้า เนาะเออแต่ตอนนี้ก็บ่มีแล้วเนาะเออมันเสียแล้วคือมันเสียตอนมื้อวันที่ยี่สิบหกเนาะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปด สองสามมื้อแล้วเนาะทุกคนเนาะที่บ่ได้จับโทรศัพท์แล้วก็หน้าก็โทรมๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่ได้นอนคิดหนักแฮงโทรศัพท์เสียเนาะเออราคาก็สำหรับเราก็บ่ได้น้อยเนาะเออเราซื้อห้าล้านปลายเนาะหาเงินโดยแฮงโดยเหือเนาะเออโดยเหือโดยแฮงก็ <coughs> หายไปในพริบตาเนาะคือแบบมันจุมันตกจากสูงๆเนาะเราไปเฮ็ดเวียกมันก็ตกจากสูงๆมันก็หายไปเลยแบบมีคนเก็บน่ะเออค้นหาทาง ไอ ดี ก็ค้นหาบ่ออกเลยเนาะค้นหาบ่ออกเลยก็สิเฮ็ดคลิปกับ iPhone หกนี่เนาะรับเสียงก็บ่ดีเนาะก็เลยต้องใช้ไมค์เนาะไมค์ก็ราคาถูกๆซื่อเนาะถ้าเสียงบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ทรงก็สิประมาณนี้เลยเนาะสิถอดออกท่อตัวนี้เลยเนาะสิเอาท่อเจมมาใส่แทนเนาะว่าทรงมันก็บ่เท่แล้วเนาะใส่เพราะว่าเราใส่คอนเทนต์ซื่อเออโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่ท่อเจมคือเก่าเนาะนี่ใส่ท่อเจมคือเก่าเฮ็ดทรงคือเก่าเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาถอดท่อรถไถก็เนาะเออมาโอเคเนาะวิธีถอดจะบ่ได้ยากเนาะทุกคนเนาะ <coughs> อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาแหน่แต่ว่าช่วงนี้ยังฝนตกอยู่เนาะออกนอกยังบ่ทันได้นี่วิธีเอาออกง่ายๆเลยนี่ทุกคนนี่เนาะนี่คือท่อทำเองจากกองเลดกองเลดก็เฮ็ดได้เนาะกองเลดก็เฮ็ดได้เออท่อก็เฮ็ดได้นี่มีสองสเต็ปนะโอเคเราจะมาใส่ท่อเจมคือเก่าเนาะเฮ็ดทรงคือเก่าทรงเท่ๆคือเก่าเนาะ นี่ เอาไว้เบื้องในบ่ เออจังสีเนาะ นี่ เอาแว่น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  นี่เนาะจะมาใส่ท่อเกมคือเก่าเนาะเฮ็ดทรงคือเก่าแล้วก็จะมาถ่ายคลิปสั้นเนาะทุกคนเนาะ โอเคมามาใส่กันเลยเนาะ ใส่มาแบบซ้อนนะเมื่อกี้ว่า มันปิวไก่แท้ ใส่ใส่ อยู่ใส่เกาะโอ้ เฮ็ดคลิปก็บ่มีความสุขแล้วเนาะทุกคนเนาะ ยังบ่ได้โทรศัพท์คืนเนาะ ก็บ่หวังว่าสิได้ดอกเพราะว่ามันเสียแล้วมันเสียเลยเนาะ แต่ว่าใช้เวลาเริ่มนี่แหละมันยาก นี่ นี่เนาะทุกคน ส่งประมาณนี้เลยเนาะ นี่กองเลือด ใส่กองเลือดนี่แหละ นี่เลย อัดไว้เพื่อบ่ให้ ขี้ฝุ่นเข้าเนาะนี่ทรงก็สิได้ประมาณนี้เนาะ นี่ บ่มีหยังหลาย ประมาณนี้ ฟังเสียงคร่าวๆ บ่จักสิเฮ็ดหยังแล้วเนาะกับรถคันนี้ จุกแฮง ว่าสิเฮ็ดลูกก็ต้องหาเงิน ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะ ว่าโทรศัพท์นี่สัมผัสทางหนึ่งบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ตัดคลิปก็ตัดยากเออ นี่ประมาณนี้ เนาะเสียงเนาะ เสียงเราเรียน บอกเลยบอกเลย มาตั้งใจหาเงินเลี้ยงลูกเนาะแต่ว่า โทรศัพท์เสียก่อน ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป อุ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปสองสามมื้อเลยเนาะ หากระแสโทรศัพท์นี่ใหม่ๆ แถมโทรศัพท์นี่ก็มันห้าแสนเนาะ แต่ว่า สัมผัสหน้าจอยัง ทางยังบ่ได้หั่นน่ะเออ เว้าบางอย่างเว้าบ่ได้ยินเนาะ ก็ขอโทษขออภัย ตั้งว่าตั้งใจสิเฮ็ดคลิปแหละ แต่ว่าเฮ็ดคลิปหาเงินเฮ็ดลูกเนาะแต่ว่า โทรศัพท์เสียก่อนเนาะก็เลยต้องโจะก่อน เออ จากตั้งใจหาเงินสิเฮ็ดลูก แต่ต้องตั้งใจหาเงินซื้อกล้องใหม่เนาะคือ iPhone สิบเอ็ดเฮาเสียเนาะทุกคนเนาะเสียมื้อวันที่ยี่สิบหกนี่ประมาณนี้ เรื่องเศร้าเลยเนาะเรื่องเศร้าเลยแหละบ่ได้เฮ็ดคลิป สองสาม มื้อเลยเนาะนี่ประมาณนี้สิบ่ได้ติดกล้องแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามุมกล้องตัวนี้มันบ่ได้ คือมันอยู่ประมาณนี้เนาะเวลาเราใส่หมวกกันน็อก มันบ่คือมุม ศูนย์จุดห้า เนาะ ศูนย์จุดห้า นี่ คือกล้อง GoPro แล้วเนาะเออ นี่ประมาณนี้ ส่งประมาณนี้แล้วเนาะอัปเดตคร่าวๆทุกคนเลยนี่ ประมาณนี้ เสียงรอบเดิมเนาะรูปเดิมรูปเดิมโอเคเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้แล้วเนาะโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แล้วเนาะฝากเป็นกำลังใจอ่าให้คอยเนาะเอออย่าลืม กดไลค์กดติดตามเนาะแล้วก็เบิ่งคลิปนี้ถ้าโฆษณาขึ้นอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเนาะเพราะว่ารายได้จากโฆษณาเนาะทุกคนเนาะสิตั้งใจหาเงินซื้อกล้องใหม่ก่อน โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สิประมาณนี้แล้วเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคอยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย